การแต่งหน้าเงาะ หน้าเงาะ ตามลักษณะหัวที่ใช้สวมใส่เวลาแสดง มีเส้นลวดลายพรายหน้า งดงามไปตามฝีมือและจินตนาการของจิตรกร ต่อมามีการแต่งหน้าสำหรับการแสดงขึ้น ก็นำลวดลายนั้นมาปรับใช้ให้เข้ากับลักษณะใบหน้าของผู้แสดง แต่ยังคงล้อเลียนลวดลายตามต้นแบบ การแต่งหน้าเงาะ มีลำดับขั้นตอนเช่นเดียวกับการแต่งหน้าโขนดังนี้ ขั้นตอนแรก หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้ว ให้ลงครีมบำรุงผิวหน้าตามสภาพผิว ลงรองพื้น ลงครีมไฮไลท์ ลงครีม shading ลงครีมแก้มหรือแก้มรูท และลงแป้งฝุ่น หลังจากลงแป้งฝุ่นแล้ว เอาแป้งเค้กซับลงอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้หน้าเรียบเนียนยิ่งขึ้น และควรซับแป้งลงมาถึงคอด้วย ช่วยให้หน้าและลำคอเป็นสีผิวเดียวกัน จากนั้นเอาแป้งซับค้างไว้ที่ใต้ตา ซอกจมูก ด้วยเวลาเขียนอายแชโดว์เกิดข้อผิดพลาดเลอะเทอะ ยังสามารถแก้ไขได้สะดวก ไม่เป็นรอยด่าง เพราะเอาแป้งฝุ่นรองไว้แล้ว การเขียนขอบตาล่างและขอบตาบน ใช้ฝุ่นอายแชโดว์สีน้ำตาลแดงปนกับสีเหลืองทอง แรงเงาเปลือกตาบนก่อนเขียนขอบตา การเขียนขอบตาล่างและขอบตาบนของตัวเงาะ จะใช้เขียนด้วยดินสอเขียนขอบตา หรืออายไลเนอร์ หรือ cake liner สีดำ โดยเขียนขอบตาล่างก่อน ให้เขียนเป็นเส้นตามแนวขอบตาล่าง ใต้เส้นขนตาจริง เขียนให้มีหัวตาเล็กน้อยพองาม ส่วนหางตาเขียนปัดหางขึ้นไป แล้วแรงเงาด้วยฝุ่นอายแชโดว์สีดำ เพิ่มความคมชัดของดวงตา ใช้หลักวิธีการวางแปรงพู่กันเช่นเดียวกัน คือ ถ้าต้องการเขียนให้เป็นเส้นเล็กบาง ต้องวางพู่กันแนวตรง ระดับ เก้าสิบ องศา ตั้งฉากกับผิวหน้า การเขียนเส้นขอบตาบน ให้เขียนเป็นเส้นตามแนวขอบตา เช่นเดียวกับเขียนตาล่าง แต่เขียนบนเส้นขนตา เส้นขอบตาบนควรมีความหนา เขียนขึ้นมาเหนือเปลือกตาให้ดูตาโต หน้าเกรงขาม โดยร่างเป็นรูปขอบตาตามเบ้าตาก่อน ให้เส้นที่หัวตาเล็กแหลม ตรงกลางจะโค้งขึ้นตามเบ้าตา ตรงหางตาจะเรียวเล็กลง เขียนไปจรดกับเส้นขอบตาล่าง เป็นหางตาเส้นเดียวกัน แล้วลงอายไลเนอร์สีดำ กลบสีเนื้อจริงของเปลือกตาดำ ปฏิบัติทั้งตาซ้ายและขวา เมื่ออายไลเนอร์เริ่มแห้งหมาดๆ ก็ใช้อายแชโดว์ฝุ่นดำลงทับ แรงเงาอายแชโดว์ขึ้น ให้เกินขอบเบ้าตาที่ลงอายไลเนอร์ไว้ ข้อสำคัญต้องลงอายแชโดว์ไล่ระดับสีดำเข้มชัดจากขอบตา ไปอ่อนเบาเหนือเบ้าตา ปฏิบัติให้เท่ากัน เหมือนกันทั้งสองข้าง ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้ม แรงเงาทับสีดำส่วนบนของเบ้าตา เป็นการเพิ่มความกลมกลืนของสี ให้ไล่ระดับความเข้มอ่อนอย่างเรียบเนียน ใช้พู่กันทำความสะอาดฝุ่นอายแชโดว์ที่ตกค้างบนใบหน้าออก ใช้แป้งเค้กลงไฮไลท์บริเวณใต้ตา สามารถช่วยลบริ้วรอยย่นได้ การใช้บลัชออนปัดแก้ม ฝุ่นที่ใช้ปัดแก้มควรเป็นสีชมพูเข้ม ที่สำคัญ อย่าให้แนวบลัชออนต่ำลงมากว่าปีกจมูก และต้องปัดแก้มสองข้างให้แนวเหมือนกัน ความเข้มชัดของสีต้องเท่ากัน การเขียนคิ้ว การเขียนคิ้ว คิ้วของหน้าเงาะ ใช้เขียนเลียนแบบลวดลายที่ใช้เขียนบนศีรษะเงาะ แต่มีการปรับเปลี่ยนให้มีลวดลายสวยงามพอเหมาะพอดีกับหน้าจริงของผู้แสดง ใช้ดินสอร่าง เขียนคิ้วโค้งเหนือโครงสร้างคิ้วเดิม โดยเริ่มเขียนจากหัวคิ้วก่อน แล้ววาดโค้งขึ้นไป วาดร่างฐานคิ้วให้เท่ากันทั้งสองข้าง การเขียนลายเส้นหน้าผาก ใช้ดินสอร่างลายเส้นหน้าผาก ไล่ขึ้นไปสามระดับจากล่างสุดเหนือคิ้ว เริ่มเขียนจากเส้นโค้งหงายตรงกลางหน้าผากก่อน แล้วเขียนเส้นโค้งคว่ำไล่ออกไปทางซ้ายและขวา ข้างละสามช่วงเป็นแนวเส้นเดียวกัน ซึ่งจะโค้งขนานรับกับคิ้ว ให้ลายเส้นมีความหนาพองาม เส้นที่สองและเส้นที่สาม ปฏิบัติเช่นเดียวกัน โดยให้เส้นทั้งหมดขนานกัน ตัดเส้นให้คมชัดด้วยอายไลเนอร์ตกแต่งเส้นคิ้วให้ชัดเจนด้วยอายไลเนอร์ ปฏิบัติให้เหมือนกันทั้งสองข้าง ใช้อายไลเนอร์สีเหลือง เขียนล้อบนเส้นหน้าผาก ให้ลายเส้นมีความหนาพองาม ใช้อายไลเนอร์สีแดง เขียนล้อใต้เส้นหน้าผาก ให้ลายเส้นมีความหนาพองาม ใช้อายไลเนอร์สีแดง เขียนอุณาโลมเล็กๆ ให้ลายหงายขึ้นใต้หางตา การเขียนลวดลายพรายปาก ลวดลายพรายปากของหน้าเงาะ ปรับปรุงมาจากลวดลายที่ใช้เขียนบนศีรษะเจ้าเงาะเช่นกัน ใช้ดินสอร่างลวดลายที่เป็นเส้นหยักปลายสะบัด ตรงบริเวณช่องว่างใต้จมูกกับริมฝีปากบน เขียนเป็นสามเส้นไล่ระดับกัน เริ่มต้นจากส่วนกลางก่อน แล้วลดหลั่นออกไปด้านข้าง ต้องแบ่งลวดลายให้เท่ากันทั้งสองข้าง เมื่อได้ลวดลายพรายปากตามต้องการแล้ว ให้แรงเงาสีดำไปตามลวดลาย ลวดลายพรายปากล่าง เริ่มต้นจากส่วนกลางก่อน วาดโค้งลงออกไปให้ความหนาของเส้นพองาม โดยให้หัวเส้นแหลมปลายเรียวสะบัด รับกับลายปลายสะบัดพรายปากบน ปฏิบัติให้เหมือนกันทั้งสองข้าง เมื่อได้ลวดลายพรายปากตามต้องการแล้ว ให้ลงเค้กไลเนอร์สีดำไปตามลวดลาย ตกแต่งลายให้ชัดเจน เติมลายเส้นโค้งขึ้นเล็กๆ เหนือคาง ปลายสะบัดขึ้น ขนานรับกับพรายปากล่าง การเขียนลวดลายแก้ม ลวดลายแก้มของเงาะ ปรับปรุงมาจากลวดลายที่ใช้เขียนบนศีรษะเงาะเช่นกัน ร่างลวดลายเป็นเส้นโค้งตามโหนกแก้ม จากบนมาล่างให้เป็นหยักปลายสะบัด รับกับปลายปากบน ปฏิบัติให้เหมือนกันทั้งสองข้าง ใช้อายไลเนอร์สีแดง เขียนล้อหลังเส้นลายแก้ม ให้ลายเส้นมีความหนาพองาม ปฏิบัติให้เหมือนกันทั้งสองข้าง การเขียนอายไลเนอร์ตกแต่งตามลวดลาย ลวดลายพรายปากบน ใช้อายไลเนอร์สีแดง เขียนล้อบนเส้นพรายปากบนทั้งสามเส้น ให้ลายเส้นมีความหนาพองาม ลวดลายแก้ม ใช้อายไลเนอร์สีเหลือง เขียนล้อหน้าเส้นลายแก้ม ปฏิบัติให้เหมือนกันทั้งสองข้าง ลายอุณาโลมใต้หางตา ใช้อายไลเนอร์สีดำ เขียนล้อบนเส้นอุณาโลมใต้หางตา และใช้อายไลเนอร์สีเหลือง เขียนล้อบนสุดอีกชั้นหนึ่ง ลวดลายพรายปากบน ใช้อายไลเนอร์สีเหลือง เขียนล้อใต้เส้นพรายปากบนทั้งสามเส้น ให้ลายเส้นมีความหนาพองาม พรายปากล่าง ใช้อายไลเนอร์สีเหลือง เขียนล้อบนเส้นพรายปากล่าง ใช้อายไลเนอร์สีแดง เขียนล้อใต้เส้นพรายปากล่าง คิ้ว ใช้อายไลเนอร์สีแดง เขียนล้อหน้าเส้นหัวคิ้ว การทาปาก การทาปากควรเลือกใช้ลิปสติกสีแดงเข้ม แบบที่มีความมันวาวน้อย ต้องวางแนวขอบปากทั้งล่างและบนให้ดูสมส่วน แล้วลงเส้นตัดขอบปาก ลงสีลิปสติกให้เรียบเนียน เต็มริมฝีปาก